อาชีพใหม่ของคุณบิ๊กเอ็มค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่โดนปลดมาเจ้าตัวก็เคยเปิดใจนะคะว่า มีแม่ผู้ที่คอยเป็นกำลังใจและจะต้องเข้มแข็งให้ได้ค่ะ กับล่าสุดนี้ค่ะเจ้าตัวเผยให้เห็น เป็นการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตค่ะ ครั้งนี้ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นบินไปไกลเป็นศิลปินไทยคนเดียวขึ้นเวทีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะของประเทศสหรัฐอเมริกา แฟนๆต่างต้อนรับกันแสนอบอุ่นค่ะ พร้อมกับออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานให้ได้รับชมกัน วันนี้เองนะคะก็ไม่พลาดแล้วค่ะ เก็บภาพมาฝากกันด้วย จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ